พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
มาดูแหล่งน้ำในท้องถิ่นและการใช้ประโยชน์กันนะครับ นักเรียนเคยสังเกตหรือไม่ว่า น้ำฝนที่ตกลงมานั้น ส่วนหนึ่งไหลลงสู่พื้นดิน สะสมกลายเป็นน้ำใต้ดิน อีกส่วนหนึ่งไหลลงสู่แม่น้ำ ทะเล และมหาสมุทร หรือบางส่วนกักเก็บไว้ในเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อนำน้ำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน นักเรียนคิดว่าแหล่งน้ำเหล่านี้สามารถจัดจำแนกได้เป็นกี่ประเภท นักเรียนรู้จักแหล่งน้ำอะไรบ้าง และแต่ละแหล่งมีการใช้ประโยชน์อย่างไร แหล่งน้ำหมายถึงบริเวณที่เป็นที่รวมของน้ำในแต่ละท้องถิ่น มีแหล่งน้ำและการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในแต่ละท้องถิ่น ในท้องถิ่นที่มีป่าไม้มาก ก็จะพบแหล่งน้ำมาก เพราะป่าไม้เป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร ก่อให้เกิดความชุ่มชื้น และการหมุนเวียนของน้ำ แต่ถ้าในท้องถิ่นมีป่าไม้น้อย หรือไม่มีป่าไม้ ก็จะเกิดความแห้งแล้ง และไม่ค่อยมีแหล่งน้ำนั่นเองครับ นักเรียนครับ โลกมีทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม ซึ่งอยู่ในแหล่งน้ำต่างๆ ที่มีทั้งแหล่งน้ำผิวดิน และแหล่งน้ำใต้ดิน แหล่งน้ำผิวดิน เป็นแหล่งน้ำที่น้ำอยู่บนผิวของพื้นดิน ได้แก่ น้ำจากแหล่งน้ำต่างๆ เช่น แม่น้ำ ห้วย หนอง คลอง บึง ลำธาร ทะเลสาบ ทะเล มหาสมุทร แหล่งน้ำใต้ดิน เป็นแหล่งน้ำที่เกิดจากการสะสมของน้ำฝนที่ซึมผ่านชั้นดิน และชั้นหินลงไป แล้วกักเก็บเอาไว้ใต้ดิน ประกอบด้วย น้ำในดินและน้ำบาดาล น้ำในดินหมายถึง น้ำที่แทรกอยู่ในชั้นดิน ส่วนน้ำที่ถูกขังอยู่ภายในช่องว่างของชั้นหินที่อยู่ลึกลงไป เรียกว่า น้ำบาดาลนะครับ น้ำในดินมีปริมาณค่อนข้างมากในฤดูฝน จะน้อยลงหรือแห้งในฤดูแล้ง น้ำบาดาลมีปริมาณมากและคงที่ ไม่เปลี่ยนแปลงตามฤดูกาล แต่ถ้าน้ำบาดาลถูกสูบขึ้นมาใช้มาก จนน้ำผิวดินและน้ำฝนไหลซึมลงไปทดแทนไม่ทัน ปริมาณน้ำบาดาลจะลดลง เป็นสาเหตุทำให้เกิดแผ่นดินทรุด นอกจากนี้ โลกของเรายังมีน้ำในอากาศ ซึ่งเป็นน้ำผิวดินและน้ำใต้ดินที่ระเหยเป็นไอน้ำแทรกอยู่ในอากาศนะครับ น้ำทั้งหมดของโลกแบ่งเป็นน้ำเค็ม เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และที่เหลือประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำจืด ถ้าเรียงลำดับปริมาณน้ำจืดจากมากไปน้อย จะอยู่ที่ธารน้ำแข็งและพืดน้ำแข็ง น้ำใต้ดินชั้นดินเยือกแข็งคงตัว และน้ำแข็งใต้ดิน ทะเลสาบ ความชื้นในดิน ความชื้นในบรรยากาศ บึง แม่น้ำ และน้ำในสิ่งมีชีวิต ผิวโลกประกอบด้วย พื้นดินหนึ่งส่วน และพื้นน้ำสามส่วน น้ำในอากาศพบเห็นกันโดยทั่วไป คือ เมฆ หมอก และฝน มหาสมุทรเป็นแหล่งที่มีน้ำเค็มขนาดใหญ่มาก อาจประกอบด้วยทะเลหลายแห่ง บนภูเขาสูงจะพบน้ำในรูปของธารน้ำแข็ง และบริเวณขั้วโลกจะพบน้ำในรูปแบบของพืดน้ำแข็ง น้ำใต้ดินประกอบด้วยน้ำในดินและน้ำบาดาล น้ำผิวดิน เช่น ทะเลสาบ แม่น้ำ มีปริมาณน้ำจืดที่พบได้น้อย